แ่งแล้วก็ปีนี้เขามีแฟนมิของตัวเองจัดงานใหญ่ได้เขาเป็นคนที่มีพัฒนาการอยู่ตลอดทั้งปีนี้เข้เป็นคนที่น่ารักด้วยนะไม่เสียเขาเป็นคนที่มีความสามารถทุกคนก็จะเห็นกีนแล้วว่าเขาก็มีความสามารถมากกินเป็นคนเป็นคนที่อ่ะน่ารักเหมือนเดิมเสมอ เกินแล้วเจปีเจปีกตเลยาเจ็ดปีแล้วว่าเร็วเนาะเจปีแล nah> ้ว่เร็วนะพ่อานฟังหน่อยพูดดังๆพดดงังๆพูดดังฟังให้ชัดหน่อยนะรู้หรอกพูดเดังฟังให้ชัดหน่อยดีแคเมดมิวตี้อน่ี่พี่บอกว่า So proud of you wish you all the best and happiness <coughs> <coughs> <laughs> <don't you> <laughs>